คุณวราวุธศิลปะอาชาเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาหัวหน้าพรรคเนี่ยย้ายพรรคก็ได้ด้วยนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ อ่า
เป็นเรื่องเอ่อ surreal นะฮะในสังคมนะครับคุณผู้ชม
สุดยอดไปเลย
แล้วนี้แบบว่าไม่ใช่หัวหน้าพรรคแบบปชปนะครับ
ครับ
เขาเรียกกงสีสไตล์อ่ะ
เออเป็นพรรคแบบกงสีอ่ะ
เออเป็นพรรคแบบกงสีอ่ะ
เออ
คือรับสืบทอดกงสีแล้วลาออกจากกงสีอ่ะโหพี่ไม่เท่วันนี้พี่จะเท่วันไหนอ่ะ
คุณผู้ชมมันเป็นเหมือนของตระกูลเลยนะ
เออ
เออใช่ไหมฮะแบบเป็นกงสีอ่ะ
เออ
เขามีแบบจดหมายเหตุกงสีก็มีอ่ะ
เออเออ
เออ
กงสี จดหมายเหตุกงสีมึงเขียนให้ใครอ่านวะ
ส่งมาเมื่อถึงเวลาก็จงย้ายพรรค
จดหมายเหตุกงสี
กงสีบอกว่านี่ไงได้เวลาไปร่วมพรรคสีน้ำเงิน
กูบอกมึงเลยนะ
เออจงไปแถวเส้นผลโยธินเออ
นี่คือวันสุดท้ายที่มึงจะได้ใส่เสื้อกันฝน พอมึงใส่เสื้อกันฝนแล้วมึงไม่เหมือนเดิม มึงสามารถคิดจดหมายเหตุกงสีได้ กูก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
รอดูการ์ตูนหลังข่าวอยู่เลยเนี่ยเออ
เออ จดหมายเหตุกงสี วันหนึ่ง
เออ
ถ้าเจ้าเคยถูกชวนให้ไปเป็นแคนดิเดตของพรรคแดง แต่มีคนเอามาปูดก่อน จนแผนได้ล้มไป เจ้ายังไม่อับจนหนทาง
เออ
เจ้ายังมีอีกพรรคหนึ่งสีเข้มๆประมาณน้ำเงิน เจ้าจงไปที่นั่นและนี่คือจดหมายเหตุกงสี